โซล่าเซลล์นอนนาคือโซล่าเซลล์ขนาดเล็กที่สามารถใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าพื้นฐานทั่วไปที่กินกำลังไม่มาก มีจุดเด่นอยู่ที่ค่าใช้จ่ายน้อยต้นทุนต่ำ และอันนี้ก็เป็นโซล่าเซลล์นอนนาอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ คืออัปเกรดจากของเดิมที่ผมเคยใช้ โดยการนำเอาส่วนของอุปกรณ์ชาร์จแบตเตอรี่มาใส่รวมกับอินเวอร์เตอร์ สามารถติดตั้งได้ง่ายกว่าเดิม เพราะว่าทุกอย่างอยู่ในกล่องเดียว ขั้นตอนการติดตั้งเพียงแค่ต่อสาย 3 คู่ สายแบตเตอรี่ 1 คู่ ต่อสายโซลาร์เซลล์ 1 คู่ และสายไฟที่จะนำออกไปใช้งาน 1 คู่ เพียงเท่านั้นสามารถใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าโซลาร์เซลล์นอนนาชุดนี้สามารถใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรได้บ้าง นี่คือ Hybrid Solar Inverter RAPD ที่มีกำลัง 3.3 กิโลวัตต์ RAPD เป็นแบรนด์ที่ขายของเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์ครบวงจร แต่เพื่อให้เกิดความปลอดภัยเราควรจะมีเบรกเกอร์ด้วยนะครับ ก็คือเบรกเกอร์ของโซลาร์เซลล์และเบรกเกอร์ไฟ AC 220 โวลต์ ส่วนนี้จะเป็นอุปกรณ์ Surge Protection ของโซลาร์เซลล์และนี่เป็นอุปกรณ์ Surge Protection ของไฟ 220 โวลต์ ส่วนนี้จะเป็นอุปกรณ์วัดโวลต์แอมป์และก็ตั้งค่าพิกัดของกระแสไม่ให้เกินเท่าไหร่ เราสามารถตั้งจากอุปกรณ์ตัวนี้นะ มีชื่ออีกชื่อหนึ่งเรียกว่า Chino Timer ส่วนนี้จะเป็นฟิวส์ตู้นี้เราสามารถจะประกอบขึ้นเอง หรือจะซื้อสำเร็จรูปเลยก็ได้ครับ แต่ว่าสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่ได้มีความรู้มากเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้าเนี่ยผมแนะนำว่าให้ซื้อสำเร็จรูปนะครับ อย่างนี้จะเป็นแบรนด์ RAPD ซึ่งถ้านำมาต่อกับอินเวอร์เตอร์ของเขาเนี่ยก็จะเข้ากันได้อย่างลงตัวที่สุด การต่อสายระหว่างกล่อง combiner กับอินเวอร์เตอร์คู่แรกทางด้านซ้ายมือสุดนะครับ แดงดำนี่เป็นสายของโซลาร์เซลล์มาต่อที่เบรกเกอร์ตัวนี้ครับ ดูบวกลบข้างบนให้ตรงกันนะครับ ช่องต่อซ้ายมือสุดจะเป็นช่องสำหรับต่อเอาไฟออกมาใช้งานนะครับ สายที่เป็น L นะครับให้ตรงกับสีแดง สายที่เป็น neutral ให้ตรงกับเป็นสีดำใช้สาย 4 square mil ทั้งหมด อย่างต่ำต้อง 4 square mil สูงกว่าได้ครับ ส่วนสาย ground จุดต่อสาย ground มี 3 ตำแหน่ง ตำแหน่งที่ 1 ที่ตัวถังของอินเวอร์เตอร์ ตำแหน่งที่ 2 ที่ Surge Protection DC ตำแหน่งที่ 3 Surge Protection AC ต่อมารวมกันที่ ground bar ที่อยู่ด้านบน และจาก ground bar ด้านบนต่อสายต่อไปร่วมกับระบบ ground ที่บ้านของท่าน แต่ถ้าท่านไม่มี ground ที่บ้านของท่าน คือบ้านไม่ได้มีระบบ ground ให้แยก ground ออกไปต่างหากก็คือไปปักหลักดินของเราเองนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ได้ต่อ ground Surge Protection 2 ตัวนี้ มันจะทำงานไม่ได้นะครับ มันจะบายพาสสัญญาณแปลกปลอม หรือสัญญาณที่อาจจะทำให้อินเวอร์เตอร์เสียหายไปลง ground นั่นเองครับ แต่ถ้าเราใช้ในลักษณะที่เป็นบ้านเคลื่อนที่ หรือว่าเป็น Food Truck ซึ่งมันต่อ ground ไม่ได้อยู่แล้ว 2 ตัวนี้ก็ไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าถ้าต่อแล้วไม่ได้ต่อ ground มันไม่มีประโยชน์ครับอินเวอร์เตอร์เครื่องนี้สามารถสื่อสารข้อมูลกับ BMS ของแบตเตอรี่ ถ้าแบตเตอรี่ของเรามีช่องต่อ RS485 ก็สามารถต่อจากเครื่องนี้ได้เลย แต่ถ้าเราใช้แบตเตอรี่ลิเธียมที่ไม่ได้ใช้ BMS ที่มีระบบสื่อสาร RS485 ให้เราตั้งค่าเป็นตะกั่วกรด โดยการกดที่ Enter 2 วินาที แล้วเลื่อนลูกศรขึ้นลงเนี่ยเลื่อนไปที่ A17 กด Enter ตรงนี้นะครับให้เลื่อนมาเป็น PB เพื่อที่จะใช้งานในลักษณะของแบตเตอรี่ตะกั่วกรด หรือว่าแบตเจล แบตกึ่งเจล แบต deep cycle เนี่ยให้ตั้งที่เป็น PB แล้วก็กด Enter จากนั้นเราจะต้องไปตั้งค่าการชาร์จด้วยนะครับ การตั้งค่าการชาร์จให้เลื่อนไปที่ A1 กด Enter ให้ตั้งค่าตรงนี้เป็น 28.4 นะครับ ในศัพท์บางยี่ห้อเขาเรียกว่า force charge แล้วกด Enter ต่อมาเป็นตั้งค่าเรียกว่า floating floating เนี่ยให้เลื่อนไปที่ A2 เลื่อนไปที่ A2 ตรงนี้ตั้งค่าเป็น 27.6 นะครับ เรากด Enter แล้วก็ปรับขึ้นลงแก้ไข ถ้าไม่ใช่ตัวเลขนี้ เสร็จแล้วก็กด Enter ต่อมาก็คือเป็นการตั้งค่า low volt เป็นการตั้งค่าหยุดใช้แบตเตอรี่เมื่อแบตเตอรี่ต่ำอันนี้จำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ให้ไปที่ A3 กด Enter ตรงนี้เราเลือกตั้งเป็น 21 ก็ได้ 22 ก็ได้ แต่เราสามารถตั้งให้เป็นการเตือนได้ด้วยนะครับ กด Enter ก็คือเราไปที่ AC AC ให้เตือนเมื่อแบตเตอรี่ 22 หรือว่า 23 ก็ได้เรากดเลือกตามที่เราต้องการ คือมันจะเตือนก่อน หลังจากนั้นถ้าเราไม่ได้หยุดใช้งานเอง เมื่อลดลงไปเหลือ 21 มันจะตัดไฟเองครับ เป็นการรักษาแบตเตอรี่เอาไว้ แล้วก็กด Enter แล้วกด Escape กลับไปที่เดิม อินเวอร์เตอร์เครื่องนี้ไม่สามารถตั้งค่ากระแสชาร์จได้นะครับ กระแสที่ชาร์จแบตเตอรี่ขึ้นอยู่กับแผงโซลาร์เซลล์ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปแล้ว ถ้าเป็นแผงโซลาร์เซลล์แบบปกตินะครับ ก็จะสามารถใช้ได้เลย เพราะว่าอินเวอร์เตอร์เนี่ยรองรับกระแสได้ถึง 18 แอมป์แผงโซลาร์เซลล์ทั่วไปก็ประมาณ 10 แอมป์ 12 13 แอมป์เนี่ยก็ใช้ได้เลยครับ อินเวอร์เตอร์เครื่องนี้เริ่มทำงานที่แรงดันแผงโซลาร์เซลล์ 40 โวลต์ขึ้นไป แต่ไม่เกิน 500 โวลต์ที่เป็น VOC นะครับ ก็คือแรงดันเปิด แรงดันใช้งานไม่เกิน 450 โวลต์ สายโซลาร์เซลล์คู่นี้ผมต่อมาจากแผงโซลาร์เซลล์หลังบ้าน 2 แผงต่ออนุกรมแผงละ 600 วัตต์นะครับ และ VOC เนี่ย 2 แผงเมื่ออนุกรมกัน 101.5 โวลต์ แสดงว่าสามารถใช้งานได้ครับ นี่บวก และนี่ลบ ผมเปิดตู้ดูเพื่อจะเช็คว่า ขั้วสายเนี่ยต่อถูกหรือเปล่านะครับอันนี้คือแสดงว่าถูกต้องแล้วครับ ส่วนนี้เป็นแบตเตอรี่ IAPD 25.6 โวลต์ ภายในมีเซลล์ LiFePOC หรือว่า LFP 100 AH จำนวน 8 เซลล์อนุกรมกัน ความจุอยู่ที่ 2.56 กิโลวัตต์ชั่วโมง เปิดเบรกเกอร์เพื่อจะ test เลย พอเปิดเบรกเกอร์เราจะเห็นหน้าจอแสดงแรงดันแล้วก็แสดงระดับ SOC ด้วย ขั้นตอนต่อมาคือเปิดสวิตช์อินเวอร์เตอร์ ซึ่งอยู่ตรงนี้ นี่คือข้อมูลบนหน้าจอจะเห็นเป็นแบตเตอรี่ เห็นรูปหลอดไฟซึ่งหมายถึงโหลด หมายความว่าตอนนี้แบตเตอรี่จ่ายไฟให้โหลดอยู่นะครับ เราไม่เห็นสัญลักษณ์ของโซลาร์เซลล์เพราะว่าผมยังไม่ได้เปิดเบรกเกอร์โซลาร์เซลล์นั่นเองครับ ผมเปิดเบรกเกอร์โซลาร์เซลล์ ตอนนี้เราจะเห็นสัญลักษณ์ของโซลาร์เซลล์ปรากฏขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็เห็นว่าแบตเตอรี่นั้นมีการชาร์จไฟอยู่ เสียบปลั๊ก นี่พัดลมหมุน เครื่องเจียร์ 4 นิ้วอันนี้กินไฟ 750 วัตต์ เดี๋ยวจะดูกันว่า มันจ่ายไฟให้กับ แท่นเจียร์เครื่องเจียร์เครื่องนี้ ได้หรือเปล่านะครับ โอ้ ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหา ในตอนเริ่มต้นนั้นมันจะกินไฟมากครับ ประมาณ 30% แต่หลังจากนั้นเปอร์เซ็นต์ของโหลดลดลงมาเหลือแค่ 10% แสดงว่ายังหาอุปกรณ์อื่นมาใช้ร่วมกันพร้อมๆกันได้อีกเยอะเลยครับ คราวนี้ผมจะเพิ่ม กำลัง ของโหลด ให้มากขึ้นไปอีกครับ กาต้มน้ำนี้มี กำลังไฟฟ้าอยู่ที่ 1,500 วัตต์ 3:48 นาที ที่หน้าจอของชิโนไทเมอร์เราจะเห็น ตัวเลขข้างบนเป็นแรงดัน และข้างล่างจะเป็นกระแสนะครับ ตอนนี้กาต้มน้ำดึงกระแสไฟไปใช้ 6.4 แอมป์ 3:51 นาที ตอนนี้กาต้มน้ำ ได้ยินเสียงเดือดแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ตัดแสดงว่ามันยังเดือดไม่เต็มที่ ไฟดับแล้วก็คือตัดแล้ว ตอนนี้เดือดเต็มที่แล้ว แป๊บเดียวเองอะเดือดแล้วเนี่ย สามารถใช้กับกาต้มน้ำ 1,500 วัตต์ได้อย่างสบายเลยครับ คราวนี้จะทดลองใช้กับไมโครเวฟ 1,800 วัตต์ เนื่องจากตอนนี้เป็นช่วงเวลาเย็นแผงโซลาร์เซลล์ไม่ได้ช่วยเท่าไหร่นะครับกำลังไฟฟ้าส่วนใหญ่จึงเป็นการจ่ายออกมาจากแบตเตอรี่
แบตเตอรี่กำลังจ่ายอยู่ที่ 57 แอมป์นะครับ จริงๆแล้วไม่แนะนำให้จ่ายสูงเกิน 30% ของค่า AH นะครับ ก็คือไม่ควรจะเกิน 30 แอมป์แต่อันนี้ผม test ให้ดูนะครับ ถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้ใช้อุปกรณ์ที่กินไฟฟ้าหนักๆ อย่างเช่นเตาไมโครเวฟหรือหม้อหุงข้าวในช่วงเวลาที่มีแดดนะครับ แผงโซลาร์เซลล์ก็จะได้ช่วยเราจ่ายกำลังไฟฟ้ามาที่อุปกรณ์ไฟฟ้าลดภาระของแบตเตอรี่
ตอนนี้ผมทดลองต่อกับปั๊มน้ำออโต้ มอเตอร์กำลังไฟฟ้า 680 วัตต์ ปั๊มน้ำสามารถทำงานได้ครับ
ถ้าอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ผมทดลองให้ท่านผู้ชมดูนั้น เป็นสิ่งที่ท่านใช้งานอยู่แล้ว และคิดว่าประมาณนี้เพียงพอโซลาร์เซลล์นอนนาชุดนี้เหมาะกับท่านมาก แต่ถ้าอุปกรณ์ที่ท่านใช้นั้นมีมากกว่านี้ มีอุปกรณ์ที่หนักๆ เช่น อยากใช้กับแอร์อยากใช้กับเครื่องตัดไฟเบอร์ 14 นิ้ว อยากใช้กับเครื่องเชื่อมโซลาร์เซลล์นอนนาชุดนี้ไม่เหมาะท่านต้องอัปเกรดขึ้นไปเป็น 6 กิโลวัตต์หรือว่า 10 กิโลวัตต์ขึ้นไปนะครับ จึงจะสามารถใช้กับอุปกรณ์เหล่านั้นได้โซลาร์เซลล์นอนนา off grid RAPD 3.3 กิโลวัตต์ชุดนี้ท่านสามารถที่จะซื้อได้ 2 ลักษณะนะครับ ลักษณะแรกก็คือซื้อครบเซตแบบนี้ไปเลย มีขาตั้งมีตัว rack ชั้นวางสำหรับติดตั้ง ครบชุดสายต่างๆ เขาจะเดินมาเรียบร้อยจากร้านและเดินสวยกว่าผมด้วยนะครับ อันนี้คือผมนำมาประกอบเอง ตั้งค่าอะไรต่างๆ ซื้อไปปุ๊บใช้ได้ทันทีพร้อมกับแบตเตอรี่ หรืออีกแบบหนึ่งก็คือซื้อเป็นชิ้นๆไปแล้วก็ไปประกอบเองนะครับ ตู้ combine เขาก็มีขายแยกนะครับตัวอินเวอร์เตอร์ก็ขายแยกแบตเตอรี่ก็มีขายแยก แล้วก็ชั้นแบบนี้ก็มีขายแยกด้วยเช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ของร้านค้ามาแปะเอาไว้ที่ใต้วิดีโอนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมลาไปก่อน สวัสดีครับ